สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านจักรยานคลองสี่นะคะ จะมาแนะนำจักรยานพับค่ะ รุ่น Dolphin สองจุดศูนย์ นะคะ รุ่นนี้จะเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะคะ ร้อยยี่สิบ นิ้ว พร้อมแกนปลดเร็วด้านหน้าค่ะ เป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้า และด้านหลังนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ยางจะให้มาเป็น สี่ห้าหนึ่ง นะคะ เกียร์เป็นชิมาโน่ค่ะ เจ็ด สปีดนะคะ ตัวเฟรมมีลักษณะโค้งนะคะ สวยงามนะคะ นอกจากสีน้ำเงินเหลืองแล้ว ยังมีสีดำแดงด้วยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ รูปทรงสวยงาม ตัวบันไดนะคะ สามารถพับได้ กางออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ พับแล้วจะเหลือพื้นที่ในการวางสิ่งของอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบาด้วยค่ะ เคลื่อนย้ายง่ายสะดวกนะคะ ลูกค้าที่นิยมส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มคนที่ต้องการลดพื้นที่ด้านหลัง แล้วก็เดินทางบ่อย สามารถเคลื่อนย้ายรถได้สะดวกด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้า สอง หก หนึ่ง ร้านจักรยานคลองสี่ ไอ ดี Line เป็นเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ สามารถเซิร์ชง่ายๆได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากติดตามคลิปอื่นๆของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ